สวัสดีค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูปูก็จะมาพูดถึงนะคะการจัดทำงบแสดง สินทรัพย์สุทธิส่วนทุนนะคะก็จะมีด้วยกันสองแบบก็คือแบบแรกเลยนะคะก็คือแบบที่ใช้ไฟกลมนะคะสำหรับคนที่จะมีปัญหาก็คือพวกเราที่ได้รับงบหมายใหม่นะคะ ก็แล้วก็งบปีหกเจ็ดเราไม่ตรงนะคะกับงบระบบ มิว แอส นะคะซึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันกรณีที่งบไม่ตรงนะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะจะกรอกในช่องไหนนะคะซึ่งกรณีที่งบเราไม่ตรงนะคะในการจัดทำส่วนทุนที่รายงานไว้เดิมนะคะเราก็จะแทนค่าด้วย งบที่สนรับรองเล่มฝานะคะก็คือแม่ลูกเนี่ยเราต้องแยกออกจากกันของลูกถ้าสนเมียแก้ไขนะคะเราก็จะเหมือนกันกับแม่นะคะในส่วนที่เป็นรายได้สะสมเงินสะสมนะคะเราก็จะหยิบมาจากที่สนรับรองนะซึ่งลูกก็จะมีด้วยกันสองแบบก็คือแบบแรกเลยก็คือลูกจะนำเข้าไปนะคะก็คือรายได้สะสมที่สนรับรองแล้วก็คืองบที่ถูกต้องแล้วแล้วก็อีกแบบที่สองเลยก็คือลูกก็นำเข้าไฟล์เดิมนะคะลบหลังงบทดลองหลังปิดบัญชีปีหกเจ็ดนะแต่ก็จะมาปรับในระบบ มิว แอส นะคะโดยใช้ใบผ่านทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรับจ่ายเงินนะคะทีนี้นะคะในส่วนที่เป็นของแม่นะคะก็เช่นเดียวกันนะคะก็ปีปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะงบเราในระบบนะคะกับ ที่สองรับรองจะไม่ตรงกันนะเพราะปีหกแปดเดี๋ยวเราจะมีการแก้ไขงบได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงนะคะซึ่งก็จะเป็นแบบแรกครูปูจะสอนโดยทั่วไปนะคะแล้วก็แบบที่สองก็คือแบบที่ใช้ฝ่ายของครูปูก็จะมี การทดสอบยอดว่ากรณีที่เรากรอกไม่ถูกเนี่ยระบบก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะให้ทราบว่าเรา ปรับปรุงรายการไม่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะสำหรับสำหรับคลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาสอนค่ะวิธีการจัดทำงบส่วนทุนนะคะเพื่อที่เรา จะทำงบกันรวมกันนะคะก็เมื่อเรานะคะตัดกันในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สามารถไปจะทำส่วนทุน Excel เราได้เลยนะคะก็ที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยๆมากรอกในระบบนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานแม่หรือลูกนะคะ เราก็จะนะคะเราก็จะมาเอาในส่วนที่เป็นเงินสะสมนะคะในปีหกแปดนะคะของลูกก็จะเอารายได้สะสมหรือว่าทุนดำเนินการนะคะ ก็จะประกอบด้วยนะคะ ยอดนะคะตามนี้นะคะโดยที่เราข้อมูลที่เราจะเอามานะคะ เราจะไม่เอาในส่วนที่เป็น ค่ะปิดบัญชีอ่าเราไม่เอาหลังปิดบัญชีกันต้น แต่เราจะมาดูที่รายการอ่ายอดยกมานะคะ และรายการที่เรา อ่าปรับปรุงระหว่างปีนะคะ ว่ามันกระทบกับ ปีเก่าหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูเคสแรกก่อน เคสตัวอย่างที่งบไม่ตรงนะคะตามเล่มฝาก็คือ ก็คืองบไม่ตรงไงนะคะ ก็ไม่ถึงว่ายอดยกมาแล้วนะคะ ตอนต้นงวดนะคะ ตอนที่หนึ่งตุลาเป็นต้นมายอดตัวนี้นะคะ กับในงบของเราตอนปีหกเจ็ดไม่ใช่ตัวนี้นะคะ เพราะเรามีการแก้ไขหลังที่หลังจากที่สนตรวจสอบ ซึ่ง ปีนี้เราก็จะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ ที่งบเราจะไม่ตรงกัน เดี๋ยวปีเดี๋ยวปีหกแปดนะคะ เราก็จะมาแก้ไขให้งบมันตรงกันกับเล่มฝานะคะ แล้วก็ ในส่วนที่เป็นการปรับปรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเครดิตหรือว่าเดบิตนะคะ ถ้ามันกระทบกับ งบเราที่ไม่ตรง เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ ว่ามีรายการไหนที่เรา ส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทบ ในปีเก่า แล้วก็ที่เราปรับปรุงเองในปีหกแปดนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันในไฟล์ค่ะ เมื่อเราดึงข้อมูลออกมาแล้วนะคะ หน่วยงานก็ไปดูเลยค่ะว่าเงินสะสมตามเล่มฟ้าของเราในส่วนทุนค่ะ ก็ดูที่ส่วนทุนปีหกเจ็ดของเรานะคะ เราต้องแยกออก ถ้าเกิดว่าเงินสะสมเรามีทั้งประปาของลูกนะคะ แล้วก็มี ขนส่งแบบนี้เราก็ต้องแยกถอดออกมานะคะ ก็คือไฟล์เดิมควรจะเก็บเอาไว้ก็ ดูว่าเป็นแม่อยู่เท่าไหร่นะคะยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าสตงรับรองมายอด หนึ่งสี่สี่แปดห้าหนึ่งหกเจ็ดแปด นะคะ ทีนี้เราก็มาดูเลยนะคะ ก็คือที่ยอดที่เรา export มาจากระบบ New S นะคะ เราก็จะมาทำหักล้างกันเราก็ลบกันค่ะ เราก็จะลบรายการที่เล่มฟ้าก่อนตั้งนะคะ แล้วก็มาลบกันกับที่ในระบบนะ แยกประเภทเงินสะสมหรือว่าได้สมเหล่าในระบบอ่ะเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าเราจะต้องปรับปรุงนะคะ เป็นส่วนที่เกี่ยวเนื่องเนี่ย เราจะต้องปรับปรุงที่ส่วนให้ปรับก็คือยอดทั้งหมดก็คือ ลบไป เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดห้า นะคะ คือส่วนให้ปรับ เงินสะสมลงนะคะ ก็ให้เดบิตออกไปเราก็มาดูได้ยอดนี้ ทีนี้เราก็มากระทบเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้าง เราก็มาดู ถ้ามันมีรายการเดียวแบบนี้อ่ะเราก็มองสังเกตเห็นได้ง่ายนะคะ แต่ถ้ามีหลายรายการเราก็ต้องติ๊กดูนะคะ ที่เราไปใช้ใบผ่านทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรับจ่ายเงิน แล้วก็เราดูด้วยว่า ควรจะอธิบายชัดเจนว่าเราเป็นรายการที่เราต้องให้ปรับในปีประมาณหกเจ็ดไหมนะคะ ถ้าประมาณนี้ก็คือมันง่ายไม่ได้ซับซ้อน แต่ถ้าเกิดว่า เรามีหลายรายการแบบนี้มีทั้งฝั่งเครดิตและเดบิตนะคะ ถ้าเราไม่เก็บเอาไว้ค่ะ เราจะงงค่ะเพราะนั้นก็ควรอธิบายละเอียดว่าเป็นรายการที่สนองให้ปรับนะคะ อ่ะเราก็จะทำรายการลบกัน อย่างนี้ ค่ะ นะคะอ่ะก็คือยอดยกมาลบกับที่สตองให้ปรับออก เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดห้า ก็กระทบเท่ากันพอดีบนล่างนะคะ ก็เท่ากันกับได้ด้านบน แต่ถ้าของใครมีรายการเราก็ต้องหยิบใบผ่านออกมาค่ะ แล้วก็มาหักล้างกันนะคะ ทีนี้ก็คือยอด สี่ บาท แสดงว่าเป็นยอดที่เราปรับปรุงเองในปี หกแปด นะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับตัวนี้ รายการตัวนี้ถือว่าเป็นรายการที่ไม่เกิดขึ้นเพราะมันกระทบกันกับสตองให้ปรับนะคะ ก็ตัวอย่างก็จะมีอ่าก็มี อาร์ วี นะคะ แล้วก็มี เจ วี นะคะ ส่วนรายการนี้เราถือว่าอ่าไม่ใช่เกิดขึ้นในปี หกแปด นะคะ ถ้าของใครมี เอ พี ก็ที่เราถอนคืนรายรับ ก็อย่างปีปัจจุบันก็เป็นถอนคืนรายรับค่าปรับโควิดให้กับผู้รับจ้างนะคะ ก็เป็น เอ พี ค่ะ นี้เราก็มาดูในส่วนทุนค่ะของแม่เนาะ เพราะนั้นยอด สามสิบ กันยายนหกเจ็ด ช่องแรกที่รายงานไว้เดิมก็ต้องไม่ใช่เท่ากับยอดตัวนี้นะคะ เราก็ไปแทนค่าที่สนองให้ปรับได้เลยเราก็ปีไปนะคะ เราก็มาวางนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ปรับปรุงระหว่างปีในในยอด เจ็ดสิบห้าจุดแปดห้า นะคะ คือว่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดห้า มันอยู่ในรายการนี้ที่สนองให้ปรับ แสดงว่า ยอดจริงๆที่เราปรับจริงๆในปีหกแปดก็คือลบสี่บาทนะคะ สี่บาทก็คือตัวนี้นะคะ สี่บาทนะคะ รวมกันได้เท่าไหร่นะคะ อาร์ วี ก็คือการรับตกเป็นส่วนทุนเท่านี้ ต่อไปนะคะยอด รายได้สูงต่ำนะคะก็เราจะไปเอามาจากรายการตัดกันปีปัจจุบันนะคะ ถ้าใครใช้ธรรมดานะคะ ก็คือของแม่ก็คือยอดนี้ คอลัมน์ E กับ F ทดลองแม่หลังปรับปรุงก่อนปิด เราก็มาดูเลยค่ะ แล้วก็เอาหมวดที่สี่นะคะ รายได้นะคะของแม่หักกับหมวดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีหนี้สงสัยศูนย์นะคะ แบบนี้เห็นไหมนะคะ ถ้าใครบางคนมันก็จะมีค่าลบอยู่ด้วยนะคะ ฝั่งลบอ่ะเราก็ดูดีว่ามันอยู่ฝั่งไหนนะคะอ่ะเราก็หักลบกันก็จะได้ยอดนะคะ ถ้าเป็นฝ่ายครูปูก็จะไปหยิบมาได้เลยเนาะ เพราะนั้นถ้าเราเป็นธรรมดาแล้วก็หักล้างกันนะคะ เอาหมวดรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายก็สามารถดูได้จากการการทั่วไปปีเก่าหลังปิดบัญชีขั้นต้น หรือว่าดึงข้อมูลมาจากรายการตัดระหว่างกันนะคะ มันก็จะได้เป็นตัวนี้รายได้สูงต่ำค่ะ เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะคะ ก็เรางบไม่ตรงต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนทุนนะคะ ในส่วนทุนเราก็มาดูเลยนะคะอ่าสมมติว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายพิเศษค่ะอ่ามันก็จะขึ้นผลต่างแบบเนี้ยค่ะอ่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดห้า เราก็ต้องมาปรับค่ะ เราสังเกตยอดด้านล่างกับด้านบนนะคะอ่ายอดด้านล่างคือเป็นการยอดที่เรากระทบนะคะ ว่ามันได้เท่านี้ ทีนี้ยอดด้านบนเราก็ไปหยิบเลยค่ะ ตามเล่มฟ้าของเราปีก่อนเนาะว่ามันต้องได้เท่าไหร่นะคะ นี่ก็เป็นเคสสมมุติเนาะอ่าสมมติว่ามันลบไป ด้านบนมันบวกมานะคะเราก็ไปหยิบกรอกนะคะ ในส่วนนี้ไปดึงมาเลยนะคะ จากงบปีหกเจ็ดเราไปดึงมาเลยนะคะหยิบมากรอกไปได้เลยนะคะ ที่ช่องด้านบน น่าจะอยู่ช่องนี้ดูสิลบจุดแปดห้าอ่าสมมตินะคะ ก็เราก็แทนค่านะคะเราก็ไปง่ายๆ ก็ไปหยิบเล่มฟ้ามา ถ้าใครที่ยอดณสามสิบกันยาวกิจนี่ก็คือยอดตามเล่มฟ้าเดิมเนาะแล้วก็ด้านล่างเป็นยอดที่เราปรับในปีหกแปดนั้นทั้งในส่วนของแม่ลูก ถ้าของใครยอดด้านบนกับด้านล่างไม่เท่ากันแสดงว่าพวกเราปรับปรุงตามที่สนองให้ปรับอย่างไม่ถูกนะคะนะอ่ะก็ครูปุ๊กก็จะอธิบายแบบนี้นะคะ ใครที่ใช้ไฟล์ธรรมดาเราก็ดูเลยนะคะเพราะว่าเมื่อเราปรับถูกต้องแล้วยอดนี้ยอดนี้เท่ากันไม่ใช่เรามากรอกนะคะ เราเป็นการกระทบกันนะคะผลต่างก็จะไม่มีนะคะ ถ้าเป็นไฟล์ครูก็จะหายไปนะคะ ก็คือหมายถึงว่ากระทบตรงเนาะนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเราเท่ากันก็เรียบร้อยนะคะเมื่อเราทำมาเหตุต่างๆนะคะแสดงฐานะต่างๆค่ะ มันก็เนี่ยนะคะอันนี้เราก็คือยังแก้ไม่หมด ระบบก็จะแจ้งเตือนแบบนี้นะคะถ้าเป็นไฟล์ครูปุ๊กเนาะนะคะเพราะนั้นเราก็ดูนะคะจากที่ส่วนทุนเลยเราก็แก้ไปให้หมดนะคะนะคะก็กรณีที่หนึ่งก็คืองบไม่ตรงค่ะก็จะว่าเท่าไหร่ไปก็ไปดูเคสที่งบตรงบ้างนะคะงบตรงงบตรงเราก็มาดูเคสงบตรงงบตรงนี้ก็คือง่ายมากนะคะ งบตรงนะคะ งบตรงเราก็มาดูเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ งบตรงก็คือหน่วยงานก็ไปหยิบตัวเลขมาเลยนะคะ เพราะว่ามันตรงกับระบบนะคะ เงินสะสมยอดยกมานะคะ ก็คือตามที่รายงานไว้เดิมนะคะ อาร์ วี ก็คือ อาร์ วี นะคะ เจ วี ก็คือ เจ วี แต่ถ้าของใครแล้วแบบว่าเรามีการปรับปรุงนะคะ อ่า แล้วต้องกระทบกับส่วนทุนเยอะ เช่นมีการปรับปรุงเปลี่ยนอายุยันและกระทบตั้งแต่แบบ สองหมื่น ขึ้นไปแบบเนี้ย ดูแล้วว่ามันมีนัยสำคัญนะคะ เราก็ต้องมาอยู่ในช่องของผลสะสมจากการแก้ไขข้อผิดพลาดจากปีก่อนนะคะ เพราะเรามาปรับปรุงกระทบไปนะคะ อ่า ส่วนเคสตัวอย่างนะคะ ก็ไม่มีนัยสำคัญก็เป็นแค่เล็กน้อยนะคะ เราก็จะมากรอกก็คือยอดตรงๆเลยตามแยกประเภทนะคะ นะ ผลสะสมข้อผิดพลาดมี อาร์ วี ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ดึงมา ส่วนรายได้ต่ำก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าของใครนะคะ สมมติก่อนเนาะ อ่า ของใครที่ฝั่งเนี้ย อ่า มันน่าจะเป็นประมาณสัก อ่า กระทบ สองหมื่น แบบนี้ อืม สองหมื่น ค่ะ แล้วเราก็ดูแล้วว่า เออ สองแสน มันน่าจะมีนัยสำคัญที่เป็น สองแสน นะคะ คืออาจจะเป็นในส่วนที่เราลืมโอนสินทรัพย์ให้ลูกไหม แล้วก็มาตัดออกในปีหกแปด หรือว่ามีการนะคะ ปรับปรุงค่าเสื่อมสะสมสินทรัพย์ต่างๆ แล้วมันมีนัยสำคัญ ก็เราดูนะคะ อันนี้ก็เป็นฝั่งเดบิตก็เป็นค่าลบ แต่ถ้าของใครมีฝั่งเครดิตด้วย เราก็เอาเครดิตลบด้วยเดบิต แล้วแต่ว่าค่าไหนมีค่ามากกว่ากันนะคะ สมมติตัวนี้เนาะ เมื่อตะกี้อยู่ที่ปรับปรุง เพราะนั้นจาก สองแสนสี่หมื่น มันเราก็มาใส่นี้ สองแสน เราดูว่ามันมีนัยสำคัญ สองแสน บาท เพราะนั้นอีก สี่ บาทก็เป็นการปรับปรุงธรรมดา แล้วก็แถม สี่ บาทนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็ถือว่า อ่า นี่เป็นเคสตัวอย่างเฉยๆเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะเพี้ยนไปนะคะ อืม อ่ะ เราก็ดูว่ามันอยู่ช่องไหนนะคะ อ่า นี่ก็คือกรณีที่เราเจอเองนะคะ ที่เหลือเราก็แบ่งกันไป สองรายการนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนที่งบตรงหรือว่าคนที่งบไม่ตรงก็แล้วแต่ เพราะนั้นในช่องผลสะสมแก้ไขข้อผิดพลาดปีก่อนค่ะ เราก็ดูที่ว่า เอ่อ มันมีนัยยะหรือไม่มีนัยยะเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้มันก็จะไปไหนต่อ มันก็จะไปที่ส่วนทุนนะคะ ส่วนทุน นะคะ มันก็จะมาอยู่ในช่องของผลสะสมแก้ไขของปี ก็หน่วยงาน หมายเหตุข้อผิดพลาดด้วยนะคะ อ่าหมายเหตุข้อผิดพลาดเราก็ไปดู อ่านะคะ มันก็ต้องมาเปิดเผยก็ไปดูว่าที่รายงานไว้เดิมนะคะ ในปี หกสิบเจ็ด อ่าเท่าไหร่นะคะ แล้วดูว่าเราไปปรับปรุงอะไรนะคะ แล้วแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วก็รายการนี้ก็เป็นปรับปรุงใหม่เท่าไหร่ก็คือย้อนไปในปี หกสิบเจ็ด คือมันกระทบไปทั้งผลงบแสดงฐานะการเงิน และก็งบแสดงผลการดำเนินงานด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ